yadi pi so bhagava arahan vata so bhagava itti pi so bhagava samma sampuddho vacaso bhagava itti pi so bhagava Sota wisudo wacca so pada arahan tang nama mih samma sampua tang sarana kaccha mih samma sampua sarana kaccha mih wijja jaranasama nang sanami sukhaang saranaang ka Jami sukhaang siana namawiang saranangka Jamiwiang si namami bak wa อิทธิปิโสปะกะวะปุริสะธัมมะสาระทิวะทะโสปะกะวะอิทธิปิโสปะกะวะสัทธาเทวะมะโนสานังวะทะโสปะวะอิทิปิโสปะวะปุวตัววะทะโสปะว

आचामि में साता मनोसा में पोता सरा ना काचा में पोता शरास नमा อิติปิโสภะคะวารูปะขันธ์วอเนจาระคะนปาระเมจจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเวทนาขันตัวอเนจาระคะนปาระเมจจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัญญาขันตัวอเนจาระคะนปาระเม จส e ัมปันโนอิทธิปิโสปะกะวะสังขาราขันธ์ตัวอเนจรากนะปารมิจะสัมปันโนอิทิปิโสปะวะวิญญาณขันธ์ตอเนจรากนปารมจสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปะทเวทาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาปวธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเจจจธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโน

Iti piso pakwajja tuh maharajika tha tuh samadhiya nasampan noi Iti piso pakwajja watting sata tuh samadhiya nasampan mata tuh samadhiya nasampan noi Iti piso pakwajja tuh sata I know I bisa bak kawannim mana rattato sama ti as sampai No bisa bak paranimtawa sawawalitato sama ya nas sampai Noiti bisa bakka wacaratato sama yana sampai No bisa bak war apa

गवाजान सनोद पिशो भगवान द्वितीय जानता सामानि पिशो भगवान दियायजान तो सामानि पिशो भगवान चतुजान तो सामधियान समानिशो ภะควาปัญจมาชานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาอาคาสานัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาอาบินัญญา यतन धातु समाधिया सम्पन्नो इति दिशो भगवान् देव सञ्ज्ञाना सञ्ज्ञायतनधातु समाधिया सम्पन्नो Eti piso di sotha patimaka tha na sampannoi eti piso pakwa sakita tha mimaka tha na sampannoi eti piso pakwa anaka mimaka tha tu samadhiya na sampannoi eti piso pakwa arahatta mimaka Sampai lo itipiso, baka waso, tatak di malata, dusa lo itipiso, baka wasakita, kami malata, dusa mardi yan. Nasampan itipiso, kami malata, sama mardi lo itipiso, baka wasakita, kami malata, dusa mardi yan. सा กุศลธรรมอิติปิโสภควาอาญาวชีวังพุทธังสรรงคัดฉามิชมพูเทปันจะเอสรกุศลธรรมะนโมพุทธายะนโมธรรมายะนโมสังขายะปันเจพุทธะนามิหังอาปามาจุปเทมา สังข์ขวดสังวิทาปุกยาปะอุปาชาสะสะเฮปาสายโสโสโสสะสะอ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 ะนิเตชาสุเนมะผูชาณวิเวอาสังเวสุโลปุสาผูพาเิสวะสุสุสวะอิวุสลาธรรมาเจติวิอาทิอิติปิโส พระกวาอรหังอายาวะชีวังพุทธังสารังคาชามีสาโพธิปันจจเอสรุธรรมมากยสลาธรรมมานันทาวิวางกุอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวะชีวังพุทธังสารังคาชามี ชาตุมหาราชิกาอิสรุกุสลาธรรมอิติเวชชาชรนสัมปันโนอุอยาวชีวังพุทธังสารนังคาจามิตาวติงสาอิสรุกุสลาธรรมานันทะปัญจสุขตโลกวิทูมหาเอโอยาวชีวังพุทธังสารนัง นังคาชามียามาออสรกสลาธรรมมาพรหมมาสาธาปัญจสสาตาสาธาปารมีอนุตตรอยยามากะค่ะยาวชีวังพุทังสารนังคาชามีตุสิตาสสโรกสลลธรรมมาปุยยาปะกะปุเรสธรรมมาสารธิยาวชีวังพู ผู้ทางสารังคาจามีนิมมานรติอิสโลกุสลาธรรมะเหตุปวัสสธาเทวมนุษสานังตถาญาวชีวังพุทธังสารังคาจามีปรนิมมิตวสวัตติอิสโรกุสลาธรรมสังขารขันโททุกขังอนิจจังอนัตตา รูปากขันพพวดทาปะภะยาวชีวังพวดทางสารนางกาชามีพรหมมาอิสรกุสลาธรรมมาาธิปัจจายาวินาปัญจภะกวตายาวนิพพานังสารนางกาชามี นโมพุทธาสะนโมธรรมาสะนโมสังฆะสะพูดทิลาโลกะลากระกนาเอเตนะสะเจนะสุวัสดิโนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายะนโมพุทธาสะนโมธรรมาสะนโมสังฆะสะเวติเวติเวติเมติเมติเมติจิติเวติวัติวั di may susuwa di untuk hu sawya indah sawwang Maha Indah sawwang Promesawang Maha Bromesawang cagat di sawwang Maha Cakawat di sawwang dewasawang Maha dewasawang isi sawwang Maha isi muni sawwang Mahaha มาโมเนสาวังสาปุริสสสวังมหาสาปุริสสสวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพเพเสตทิเวชตารานังสาวังสัพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสาเจนะสุวันทิโหนตุสาวังคุณังวัชพลังเตชัง วิริยังเสียดที่กรรมมังทำมังศาจังนิพพานังโมขังคุยหักังทานังสีลังปัญญานิขังปุญยังภาคยังยาสังตัปังสุขังสิริรูปังจะตุเวสติเทสนังเอเตนะสาสเชนะสวัติิหนตุหโลูหโลูหโลสวายา นโมพุทธาสตุขังอนิจจังอนัตตารูปะคันทวเวทนาขันทวสัญญาขันทวสังขารขันทวเวียนญาณขันทวนโมอิติปิโสภะคะวานโมธรรมาสตุขังอนิจจังอนัตตารูปะคันทวเวทนาขันทวสัญญาขันทวสังขาร คารคันทัวเวียนญาณคันทัวนโมสวากาตัวภะคะวะตาธรรมโมนโมสังขาระโุขังอนิจจังอนัตตารูป่าคันทัวเวทนาคันทัวสัญญาคันทัวสังขาระคันทัวเวียนญาณคันทัวนโมสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสวกสังโฆวาหะปเร ตังนโมพุทธายะมะอะอุทุขังอนิจจังอนัตตายาวัตัสสะหายโยโมนาอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอะมะอะวันทานนโมพุทธายะนาอะกะตศนิสรณะอาราปะุทังมะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา 아멘. <susur>